แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจมูกออยเนี่ย ไม่ค่อยมีทางเลือกเยอะสักเท่าไหร่บริเวณปลายจมูกเหตุผลก็คือว่า ในคนที่เป็นปลายเชิดคนจุดสตาร์ทเนี่ยคนไข้กังวลเรื่องรูจมูกหมอจะบอกว่าการทำปลายเชิดจะทำยิ่งสูงจะทำให้รูจมูกยิ่งเปิด กังวลแน่นอนหมอไม่ทำปลายเชิดให้ออยดูแน่นอนน่าจะแปลกไปเลยอ่ะใช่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 สิ่งที่พลาดบ่อยๆก็คือถ้าเราไม่เข้าใจในจุดเริ่มต้นของเรานะว่าเอ้ยเราเป็นทรง slope ปลายเชิดแล้วเวลาเราไปทำจมูกเราบอกหมอว่าหมอเออหมอเอาทรงปลายเชิดนึกภาพว่ายังไม่ได้จูนคำศัพท์กันก่อนหมอเอาปลายทรง slope ปลายเชิดไป search ๆดูมาแล้ว อุ้ยมีคนทำ slope ปลายเชิดไปดูนะเออแล้วมาบอกหมอปั๊บหมอทรง slope ปลายเชิดแล้วหมอก็ทำตามแบบให้เราเลยเป็น slope ปลายเชิดออกมาคำว่าปลายเชิดถ้าจมูกเราเชิดอยู่แล้วแล้วจมูกเราสั้นอยู่แล้ว
ก็ยังเชื่อถือ
ใช่ใช่ใช่ใครก็จะมาแก้จมูกเพราะว่ายิ่งเสริมแล้วรูจมูกมันยิ่งเปิด อันนั้นหมอจะตัดหมอเลยตัดเรื่อง slope ปลายเชิดทิ้งไปไม่ได้ทำให้ดู
ชื่อออยเจ้า มาจากลำปางเจ้า
มาจากลำปาง
จมูกสั้นเนาะ แล้วก็รูจมูกชัด ถ่ายรูปบ่มั่นใจ
บ่ค่อยมั่นใจมันก็เวลาถ่ายรูปทีนี้มันก็
เจ้าบ่มั่นใจเห็นนี่โอเค รีวิวมันเยอะ ก็เลยมาตัดสินใจมาที่นี่เจ้า
อ่า แล้วก็เห็นแต่ Facebook กะดูแอปแอปอื่นพ้องก่อ
มี ไอ จี ใน ไอ จี ตัวเจ้า คือคุณหมอใจดีมากเลย
ดีอู้กันสบายสบายเลยมันก็
เจ้า แม่น
แล้วก็อู้เรื่องจมูกให้ฟังมันก็
เจ้า
มีการออกแบบให้ตัวเนาะ
เจ้า
อ่าตะกี้ออกแบบกันไปกี่ทรงครับ
อ๋อ ประมาณสองสามทรงนะเจ้า
สองสามทรงคุณหมอก็ปรับให้เข้ากับรูปหน้าอีกอะ
แม่นเจ้า
เข็มที่หนึ่งฉีดตรงนี้ เข็มที่สองฉีดตรงนี้นะแค่นี้เลยนะที่เหลือสบายมากไม่เจ็บละตรงนี้ มองดูด้านข้างลองจินตนาการว่าปากยุบบวมนี่ยุบบวม
โอเคเลย
เนาะ ไม่โป๊เกินนะเห็นปะ
ค่ะ
สวยเลย รับกับหน้าดีมาก
ตอนแรกตื่น
ตอนแรกกลัวมาก
ตื่นเต้นกะ
ตื่นเต้นมาก
เป็นคนกลัวเข็มกะ
เจ้า
อ่า
กลัว
กลัวเข็ม
กลัวเจ็บ
กลัวเข็มกลัวเจ็บมันก็
แม่น
แล้วพอเสริมครั้งนี้
ทำแล้วบ่เจ็บเลย
อ่า
บ่รู้สึกเลยอะ
เรารู้สึกเลย
แม่น
คุณหมอจะบอกตลอดมันก็
แม่นเจ้า
ว่าขั้นตอนไหนแล้วใช่ไหม
เจ้า
แล้วตอนทำหลังหูหรอเจ็บก่อ
บ่เจ็บเจ้า รู้สึกแค่จี๊ดนิดเดียว แป๊บเดียว
เปรียบได้ก็เหมือนอะไรอย่าง
อ๋อ เจาะหูเจ้าเจาะ
มันเจาะหู
เจาะหูยังว่าจะเจ็บกว่า
เจาะหูมันจะเจ็บกว่าแหม
แม่น
อันนี้คือชิลกว่า
แม่น
อ่ะแล้วตอนทำจมูกเหรอ
อืม แทบจะบ่รู้สึกอิหยังเลย
ก็คือบล็อกยาชาเรียบร้อยบ่รู้สึกอะหยังเลย
ใช่ เจ้า
ตอนนี้ก็ยังชาอยู่
แม่น
คือสบายเลย
<laughs> แม่น
อ่าแต่กี้หลับก็
เกือบ เกือบ
เกือบหลับแปลว่าชิลขนาดเลยมั้งเหรอ
แม่น